สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะพาเพื่อนๆชาวราศีพิจิกนะคะ มาเปิดไพ่เช็คดวงนะคะ การงานการเงินรายปักหลังนะคะ เดือนกุมภาพันธ์มีผลตั้งแต่ 15 ไปจนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 นี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการเปิดไพ่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าผู้ทำนายไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นแค่ผู้อ่านไพ่ไม่มีการทำนายใดถูกต้อง 100% อย่ายึดการทำนายเป็นสรณะหรือนำไปตัดสินเรื่องราวความสัมพันธ์ใดๆในชีวิตนะคะ การทำนายวันนี้ก็จะเป็น ดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไปนะคะสำหรับใครนะคะที่ผ่านมาเจอ คลิปนะคะของช่อง Nymph Magician นะคะแล้วช่วยกดติดตามกด Subscribe นะคะรวมถึงคอมเมนต์ดีๆให้กันก็ขอขอบคุณมากๆส่วนใครที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะคะ สุขภาพแล้วก็ความรักก็ ทักมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ Line แอดที่ทรายทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูดวงของชาวราศีพิจิกกันจ้า ไปที่เรื่องของการเงินกันก่อน ชาวราศีพิจิกช่วงนี้เป็นยังไงนะคะการเงินโอเค การเงินนะคะ พลังงานของ6ดาบพระราชินีถือดาบ พระราชาถือเหรียญแล้วก็ยังมีเจ้าชายถือเหรียญนะคะแล้วก็ Temperance นะคะ การเงินนะคะค่อนข้างดีนะคะ การเงินนะคะเหมือนตอนแรกเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเหมือนตอนแรกเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณจะออกจากปัญหาหรือว่าสิ่งที่คุณไม่ได้ตามที่คุณคาดหวังเกี่ยวกับการเงินไว้นะคะเพราะอาจจะมีอุปสรรค เข้ามาบ้างนะคะมีอุปสรรคในการตัดสินใจนะคะหรือว่ามีการโดนเบรกนะคะทางด้านการเงินนะคะ เกิดจากคนบางคนนะคะ หรือนะคะเกิดจากการที่เราใช้จ่ายอย่างไม่ระมัดระวังนะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะแต่สุดท้ายแล้วคุณจะสามารถกู้สถานการณ์นะคะกลับมาได้ในครั้งนี้นะคะ ครึ่งเดือนเนี่ยคุณอาจจะได้จับเงินก้อนโตนะคะคุณมีโอกาสได้จับเงินก้อนโตนะแต่มันก็ขึ้นว่านะคะเจ้าชายถือเหรียญคุณหาเงินเก่งคุณ หาเงินเก่งคุณเก็บเงินมาได้เก่งนะคะแต่คุณก็ใช้เก่ง ก็ให้ระมัดระวังนะคะ Temperance ก็คือให้ระมัดระวังอย่างยิ่งนะคะ ในสภาวะการเงินของคุณอาจจะแปรผันแปรปรวนนะคะ ก็คือหาเงินได้แต่ก็ใช้เก่งนะคะ อาจจะไม่ได้มีเงินเก็บเหลืออะไรมากมายนะคะ ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังการใช้เงินนะคะ แต่ว่าโดยรวมเนาะก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ มาดูพลังงานของการงาน บางคนนะคะ การเงินอาจจะได้โชคลาภจากผู้ใหญ่นะคะ ได้เงินก้อนโตจากผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ การงาน The Death โอ้ The Star The Tower จ้า อุ้ยมีแต่ไพ่ใบใหญ่นั่นเลยนะ การงาน พระราชาถือไม้เท้า แล้วก็เจ้าชายถือเหรียญนะคะ โอเค การงานนี่คือขึ้นไพ่ดีมากนะคะ แทบจะไม่ต้องอยากอธิบายอะไรเลยสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ไม่ใช่ The Death กับ Tower ขึ้นมาบางคนเนี่ย โอ้โห แปลไปแล้วว่าจะต้อง เป็นไปในทิศทางร้ายนะคะ ไม่ใช่นะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ย คุณสามารถที่จะสะสางงานหรือว่า ทำงานที่คุณเนี่ยกำหนดนะคะ เป็นไปตามเป้าหมายหรือตามที่คุณหวังหรืออาจจะเร็วนะคะ งานคุณเนี่ยอาจจะสำเร็จเร็วกว่าที่คุณคาดหวังนะคะ หรือคุณอาจจะได้งานดีๆนะคะ แบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้นะคะ หรือบางคนนะคะที่ตอนนี้นะอยากจะ สมัครงานน้องๆที่เพิ่งจบนะคะ ที่จะสมัครงานนะคะ อาจจะได้งานดีๆนะคะ โดยที่ไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้นะคะ อาจจะแบบ รอคอยมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ จนเรียกว่าจะหมดหวังแล้วแหละ แต่อยู่ดีเขาจะโผล่มาเรียกคุณนะคะ แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ ในเรื่องของการงานดีมากๆนะคะ แล้วก็ ทำงานเก่งนะคะ บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นนะคะ สำหรับบางคนที่อยากจะโยกย้ายงานนะคะ ก็มีโอกาสโยกย้ายสถานที่สำนักงานนะคะ มีโอกาสนะคะในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสดีมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูพลังงานในภาพรวมกันบ้าง การเงินก็ดีการงานก็ดีนะคะสำหรับชาวราศีพิจิก อัศวินถือเหรียญ Temperance Temperance มาบ่อยมากจ้า Temperance มาบ่อยมาก อัศวินถือดาบ พระราชินีถือดาบนะคะ โอเค Strength นะคะ พลังงานดีนะคะ คุณชาวราศีพิจิกได้พลังงานที่ดีนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์เนี้ยมันก็จะมีเรื่องให้คุณต้องเหมือนแบบลุกขึ้นสู้ลุกขึ้นฝ่าฟันมีอุปสรรคบ้างนะ แต่ว่าโดยรวมๆแล้วคุณจะสามารถจัดการปัญหานี้ได้ แล้วก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ โดยละมุนละม่อมเพราะคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความแบบ เหมือนมีความคิดความวางแผนอยู่แล้วนะคะ คุณจะสามารถเปลี่ยนสถานการณ์ร้ายให้กลายเป็นดีได้ในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรือการงานนะคะ ก็ ชาวราศีพิจิกก็คือช่วงนี้นะคะ อะไรกอบโกยได้ อะไรทำเงินได้ อะไรทำให้งานรุ่งได้นะคะ รีบทำนะคะ รีบทำเลยนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกคนนะคะ มีเงินเยอะๆ มีงานที่ปังๆทุกคนค่ะ